สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ พบกับครูเดือนนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของไตรยางศ์และอักษรสามหมู่กันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ หมายถึงการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวออกเป็น 3 หมู่ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอักษรสามหมู่ค่ะ ซึ่งการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนี้ก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูก จากนั้นเราก็จะนำกอไก่ถึงฮอนกฮูก 44 ตัว มาแบ่งออกเป็น 3 หมู่ ได้แก่ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ ซึ่งอักษรต่ำก็จะมีออกอีกเป็น 2 หมู่นะคะ ก็คืออักษรต่ำเดี่ยว แล้วก็อักษรต่ำคู่ค่ะ ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ไตรยางศ์เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอักษรสามหมู่ เราจะแบ่งเป็น 3 หมู่ได้แก่ หมู่อักษรสูง หมู่อักษรกลาง และหมู่อักษรต่ำ ซึ่งหมู่อักษรต่ำก็จะแยกออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยว และอักษรต่ำคู่ค่ะ มาดูหมู่แรกกันก็คืออักษรกลางนั่นเองค่ะ ซึ่งอักษรกลางหมายถึงพยัญชนะที่ไม่ได้ผันวรรณยุกต์แล้วมีเสียงอยู่ในระดับกลาง มีทั้งหมด 9 ตัว ได้แก่ตัวกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ แต่ว่าจำเยอะจังเลย มีทั้งตั้ง 9 ตัว แต่คุณครูมีวิธีให้เด็กๆจำค่ะ จำแบบนี้นะคะ ให้ท่องว่าไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง อีกรอบนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ค่ะ ต่อไปคำว่าไก่แทนด้วยพยัญชนะตัวกอไก่ คำว่าจิก มีพยัญชนะตัวจอจาน คำว่าเด็กมีพยัญชนะตัวดอเด็กและดอชฎา ซึ่งดอเด็กและดอชฎาตัวนี้จะออกเสียงเป็นดอนะคะ แล้วก็คำว่าตาย จะออกเสียงพยัญชนะก็คือตอเต่าและตอปะตัก คำว่าบน มีพยัญชนะก็คือบอใบไม้ คำว่าปาก มีพยัญชนะคือปอปา และคำว่าโอ่งมีพยัญชนะก็คือตัวออ่างค่ะ มี 9 ตัวหรือเปล่านะ เราลองมานับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครบทั้ง 9 ตัวค่ะ เด็กๆอย่าลืมท่องให้ได้นะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งค่ะ ต่อไปเป็นหมู่อักษรที่2คือหมู่อักษรสูงค่ะ เป็นพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา มีทั้งหมด 11 ตัว ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบค่ะ เยอะขึ้นกว่าเดิมเลยใช่ไหมคะ ทั้งหมด 11 ตัว เราก็มาท่องนะคะว่ามีวิธีการจำอย่างไรบ้าง อ่ะ ท่องเลยค่ะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน อีกรอบนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ผี แทนด้วยพยัญชนะก็คือตัวผอผึ้ง ฝาก พยัญชนะก็คือฝอฝา คำว่าถุงมีพยัญชนะก็คือถอถุงและถอฐานซึ่งออกเสียงถอ คำว่าข้าว มีพยัญชนะก็คือขอไข่และขอขวดซึ่งออกเสียงขอ และคำว่าสาร มีพยัญชนะก็คือตัวสอเสือ สอฤาษีและสอศาลาออกเสียงสอคำว่าให้ พยัญชนะก็คือหอหีบ และคำว่าฉัน พยัญชนะก็คือฉอชิง มี 11 ตัวหรือเปล่านะมาลองนับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ครบ 11 ตัวค่ะ ท่องว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อย่าลืมนะคะ อักษรสูงค่ะ ต่อไปเป็นอักษรต่ำนะคะ ซึ่งอักษรต่ำเป็นพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีทั้งหมด 24 ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอผู้หญิง ทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และฮอนกฮูกค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด 24 ตัว แต่เขาจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มของอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่ค่ะ ซึ่งอักษรต่ำเดี่ยวเราจะมีทั้งหมด 10 ตัว และอักษรต่ำคู่จะมีทั้งหมด 14 ตัว เมื่อนำอักษรต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่มาบวกกันแล้วจะได้เป็นอักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัวค่ะ มาเริ่มจำอักษรต่ำเดี่ยวกันเลยค่ะ ซึ่งอักษรต่ำเดี่ยวนี้นะคะ เป็นพยัญชนะที่ไม่มีอักษรสูง เป็นคู่ มีทั้งหมด 10 ตัว ได้แก่ งองู ยอผู้หญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬาค่ะ มีการท่องจำแบบนี้นะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อีกรอบนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกค่ะ โดยคำว่างูแทนด้วยพยัญชนะตัวงองูคำว่าใหญ่แทนด้วยพยัญชนะยอผู้หญิงคำว่านอนแทนด้วยพยัญชนะนอหนูคำว่าอยู่แทนด้วยพยัญชนะยอยักษ์คำว่าณแทนด้วยพยัญชนะนอเณรคำว่าริมแทนด้วยพยัญชนะรอเรือคำว่าวัดแทนด้วยพยัญชนะวอแหวนคำว่าโมแทนด้วยพยัญชนะมอม้าคำว่าลีแทนด้วยพยัญชนะลอจุฬาและคำว่าโลกแทนด้วยพยัญชนะลอลิงค่ะ มี10ตัวหรือเปล่านะเราลองมานับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบ10ตัวค่ะเด็กๆอย่าลืมท่องให้ได้นะคะงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกค่ะ ต่อไปเป็นอักษรต่ำคู่ค่ะซึ่งอักษรต่ำคู่เป็นอักษรต่ำที่มีอักษรสูงเป็นคู่มีทั้งหมด14ตัวถ้าเราลองเอาอักษรต่ำคู่เนี่ยไปจับกับอักษรสูงเราจะได้ทั้งหมด7คู่ค่ะได้แก่ตัวคอควายคอคนคอระฆังชอช้างซอโซ่ชอเชอทอนางมณโฑทอผู้เฒ่าทอทหารทอธงพอพานฟอฟันพอสำเภาหอนกฮูก มีการท่องแบบนี้นะคะเวลาที่เราจะจำนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่ออีกรอบนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อค่ะ คำว่าพ่อแทนด้วยพยัญชนะคือตัวพอพานและพอสำเภาคำว่าค้าแทนด้วยพยัญชนะก็คือตัวคอควายคอคนคอระฆัง คำว่าฟันแทนด้วยพยัญชนะก็คือฟอฟันคำว่าทองแทนด้วยพยัญชนะก็คือตัวทอทหารทอนางมุนโททอธงและทอผู้เฒ่าคำว่าซื้อแทนด้วยพยัญชนะซอโซ่คำว่าช้างแทนด้วยพยัญชนะชอช้างและชอเชอและคำว่าห่อแทนด้วยพยัญชนะฮอนกฮูกค่ะ มี14ตัวหรือเปล่านะลองมานับกันอีกทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13และ14ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ซึ่งอักษรสามหมู่ก็จะแบ่งเป็นอักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำซึ่งเด็กๆจะต้องท่องให้ได้นะคะเพื่อที่จะนำไปสู่การเรียนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์ค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมลองทำดูนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนอ่านคำที่กำหนดให้ และสังเกตพยัญชนะต้น แล้วเขียนจัดกลุ่มตามหมู่อักษรที่กำหนดให้ เช่นคำว่าซุปนะคะคำว่าซุปพยัญชนะต้นก็คือซอโซ่ คุณครูจะต้องการหาคำว่าซุปว่าจัดอยู่ในหมู่อักษรสูง อักษรกลาง หรืออักษรต่ำ คุณครูก็มาดูที่ตัวซอโซ่ คือพยัญชนะต้น และคุณครูก็จะลองท่องดู หมู่อักษรสูง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ปรากฏว่าไม่มีซอโซ่อยู่เลย ต่อไปมาท่องอักษรกลาง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งก็ไม่มีเหมือนเดิม ต่อไปมาท่องอักษรต่ำ คู่ พ่อค้าฟันทองซื้อ ช้างห่อ มีคำว่าซื้อก็คือตัวซอโซ่อยู่ในอักษรต่ำ เพราะฉะนั้นคำว่าซุปจึงอยู่ในหมู่อักษรต่ำค่ะ เวลาที่เด็กๆจะทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆก็จะต้องดูพยัญชนะต้นของแต่ละตัว จากนั้นเด็กๆก็ท่องหมู่อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ จากนั้นก็นำคำมาแยกลงไปในช่องที่กำหนดให้นะคะคำว่าโบสถ์จะอยู่ในหมู่อักษรกลาง คำว่ามวยอยู่ในหมู่อักษรต่ำ คำว่าจักรอยู่ในหมู่อักษรกลาง คำว่าปิ้งอยู่ในหมู่อักษรกลาง คำว่าลาบอยู่ในหมู่อักษรต่ำ คำว่าหัวอยู่ในหมู่อักษรสูง คำว่าผอมอยู่ในหมู่อักษรสูง คำว่าถนนอยู่ในหมู่อักษรสูง คำว่ายำอยู่ในหมู่อักษรต่ำ คำว่าอบอุ่นอยู่ในหมู่อักษรกลาง และคำว่าเสียงอยู่ในหมู่อักษรสูงค่ะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดนะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อนะคะ คือให้นักเรียนจดบันทึกเรื่องไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ลงในสมุดภาษาไทย เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ จากนั้นให้นักเรียนท่องจำไตรยางศ์แล้วบันทึกคลิปวิดีโอส่งคุณครู เวลาที่เราท่องจำไตรยางศ์ก็คืออย่างเช่น หมู่อักษรสูงนักเรียนก็ท่องว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน หมู่อักษรกลาง นักเรียนก็ท่องว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง เป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นแบบทดสอบนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อให้นักเรียนเขียนโจทย์ และคำตอบที่ถูกต้องลงในสมุดภาษาไทย และถ่ายรูปส่งคุณครูทางไลน์เช่นเดิมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะคำตอบก็คือคำว่าขบขันค่ะ ซึ่งคำว่าขบขันนะคะ เป็นหมู่ของอักษรสูงค่ะ ข้อ 2 คำว่ารถยนต์เป็นอักษรหมู่ใด คำตอบก็คือ กอไก่อักษรต่ำค่ะ โดยมีรอเรือและยอยักษ์นะคะ อยู่ในหมู่อักษรต่ำค่ะ ข้อ 3 ข้อใดเป็นอักษรสูงทั้งหมด คำตอบก็คือข้อขอไข่ แข็งขัน และคำว่าฉุกเฉินค่ะ โดยในหมู่อักษรสูงนะคะ ก็คือคำว่าแข็งขันเนี่ยจะมีขอไข่นะคะ เป็นพยัญชนะต้น และคำว่าฉุกเฉิน จะมีฉอชิงเป็นพยัญชนะต้น ดังนั้นขอไข่กับฉอชิงเนี่ยเป็นหมู่อักษรสูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคำว่าแข็งขันกับคำว่าฉุกเฉินจึงอยู่ในหมู่อักษรสูงค่ะ ข้อ 4 คำว่าเรียบร้อย จัดอยู่ในหมู่อักษรใด คำตอบก็คือกอไก่อักษรต่ำค่ะ โดยคำว่าเรียบมีพยัญชนะต้นก็คือรอเรือคำว่าร้อยมีพยัญชนะต้นก็คือรอเรือ เพราะฉะนั้นคำว่าเรียบร้อยจึงจัดอยู่ในหมู่อักษรต่ำเพราะว่ารอเรืออยู่ในหมู่อักษรต่ำค่ะ ข้อ 5 อักษรสูงมีกี่ตัว คำตอบก็คือข้อคอควาย 11 ตัวค่ะ ข้อ 6 อักษรกลางมีกี่ตัว คำตอบก็คือข้อกอไก่ 9 ตัวค่ะ ข้อ 7 อักษรต่ำเดี่ยวมีกี่ตัว คำตอบก็คือข้อขอไข่มี 10 ตัวค่ะ ข้อ 8 อักษรสามหมู่คือข้อใด คำตอบก็คือข้อคอควาย อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ หรือที่เราเรียกว่าไตรยางศ์นั่นเองค่ะ ข้อ 9 พยัญชนะข้อใด จัดอยู่ในหมู่อักษรกลาง คำตอบก็คือข้อขอไข่ ไก่จิกเด็กตาย บนปากโอ่งค่ะ จัดอยู่ในหมู่อักษรกลางค่ะ และข้อ 10 พยัญชนะไทยแบ่งอักษรออกเป็นกี่หมู่ คำตอบก็คือข้อคอควายแบ่งออกเป็น3หมู่นั่นก็คือ หมู่อักษรสูง หมู่อักษรกลาง และหมู่อักษรต่ำ หรือที่เราเรียกว่าไตรยางศ์ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับไตรยางศ์หรือที่เราเรียกว่าอักษร3หมู่นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านและบันทึกคลิปวิดีโอส่งคุณครูนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ คุณครูต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลต่างๆ รวมถึงภาพที่ นำมาทำสื่อการสอนในครั้งนี้นะคะ คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ